สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็คือเตยมีคอนเทนต์ที่ทุกคนน่าจะสนใจเอามาฝากกันนะคะ คือเตยเนี่ยมีความเข้าใจว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะอยากมาเที่ยวที่เกาหลีนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีเรื่องที่ทุกคนกังวลก็คือการผ่านการตรวจคนเข้าเมืองของที่นี่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ พอเวลาเราไปดูรีวิวช่องนั้นช่องนี้ใช่ไหมเขาก็จะแบบว่า
เพราะว่าโหดมากแล้วก็ทำไมถึงยากขนาดนี้ในการที่จะเข้ามาเที่ยว
อะไรแบบนี้นะคะหลายๆคนก็แบบจิตตกอ่ะมันคือการทำให้เราจิตตกแบบว่าเฮ้ยถ้าไปอ่ะเราอาจจะโดนจับถ้าไปอ่ะเราอาจจะแบบเขาคงไม่ให้เราผ่านแน่ๆเลยอะไรแบบนี้นะวันนี้เตยก็เลยตัดสินใจจะมาให้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการเข้าประเทศเกาหลีนะคะว่าแบบเอ้ยเราต้องทำยังไงเราถึงจะผ่านตม.มาได้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเคล็ดลับที่เตยจะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนี่ยเป็นจากประสบการณ์ของเตยโดยตรงนะคะแล้วก็เป็นจากคนติดตามนะคะในช่องนี้แหละที่แบบพยายามมาเล่าสู่กันฟังให้เตยฟังเนาะเตยก็จะมาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งนะคะการเข้าประเทศเกาหลีนะคะจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตม. 100% เลยนะคะก็คือ
ถ้าเขาอยากจะให้เราเข้าเนี่ยเราก็ได้เข้า ถ้าหากว่าเขาคิดว่า คนนี้ดูอันตรายจังเลย เขาก็ไม่ให้เราเข้า แค่นั้นเลยขึ้นอยู่กับเขา
ซึ่งจากประสบการณ์ที่เตยสั่งสมมาแล้วก็ได้ฟังมาจากหลายๆคนเนี่ยก็พอจะเดาดุลพินิจของตม.ได้อยู่บ้างนะคะ
คือแบบก็ไม่ได้เดาได้100%ก็คือแต่ก็ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไร
แต่ก็พยายามที่เดาได้อยู่อะว่ามันน่าจะเป็นแนวแนวนี้ อย่างแรกเลยคือตอนนี้เนี่ยนะคะที่ตม.เกาหลีเนาะเขามีการร่วมมือกันกับสนามบินที่ไทยนะคะเพื่อที่จะแบบคัดกรองคนที่จะมาประเทศเกาหลี ก็คือบางคนเนี่ยก็จะโดนปฏิเสธการเดินทางมาประเทศเกาหลีตั้งแต่อยู่ที่สนามบินไทยเลยก็มีค่ะ จริงๆถามว่าดีไหมเตยก็รู้สึกว่ามันก็ดีก็คือเป็นการคัดกรองไปส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่เสียเวลาสำหรับคนที่โดนปฏิเสธการเดินทางไป แล้วก็ตอนมาที่เกาหลีนะคะเตยก็รู้สึกว่ามันง่ายขึ้น เพราะว่าตม.ก็เหมือนแบบว่าโอเคเขาคัดมารอบนึงแล้วว่าคนที่มาที่นี่ก็อาจจะเป็นคนที่โดนผ่านการคัดกรองมาแล้วรอบนึงเราก็คัดเบเบไป ความรู้สึกเตยคือเขาไม่ค่อยถามอะไรมากแล้วมันก็ดูง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะเตรียมตัวมาตั้งแต่อยู่ที่ประเทศไทยเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาสนามบินที่ไทยเลย และถามว่าไอการเตรียมตัวเนี่ยมันคือต้องทำยังไงนะคะโอเคเราจะมาเข้าเนื้อของเราละเตรียมตัวอย่างที่1นะคะคือเรื่องของเอกสารนั่นเอง เอกสารหลักๆนะคะจะมี KETA ที่ผลอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมี Q code นะคะที่ถามเรื่องสุขภาพของเรา จะมีใบจองโรงแรมค่ะ ตั๋วขากลับพาสปอร์ตเนี่ยถ้าหากว่ามีเล่มเก่าให้เอาเล่มเก่ามาด้วยนะคะเผื่อว่าบางคนไปทำเล่มใหม่มาเนาะตอนที่เราไปเช็คอินเนี่ยเขาก็จะให้เรายื่นเอกสารแล้วเขาก็จะถามเราว่าเราไปทำอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ช่วงนี้จะโดนคำถามแบบ ทั่วไปแต่เราตอบเป็นภาษาไทยได้ไงเราก็อาจจะไม่เครียดมากนะคะแต่เขาคัดกรองจากที่ไทยเลยพอมาถึงตมเนี่ยตมก็ตรวจแค่ KTA ตรวจแค่ใบจองโรงแรมตรวจวันเดินทางกลับนะคะแล้วก็อาจจะถามนิดๆหน่อยๆแบบมาทำอะไรมาอยู่กี่วันมากับใครที่สำคัญที่สุดที่ห้ามขาดแล้วก็จะลืมไม่ได้เลยก็คือปากกานะคะเราจะต้องเอาปากกามาด้วยนะเพราะเราไม่รู้หรอกว่า มันจะมีปากกาให้ไหมหรือว่าเตยก็ไม่แนะนำให้ไปยืมคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเขาก็อาจจะไม่ให้ไม่คุยกับเราอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องเอาปากกาของเราไปด้วยเรื่องที่2ที่ต้องเตรียมตัวคือเรื่องของภาษานะคะหลายๆคนยืนยันนอนยันนั่งยันว่าตมเนี่ยพูดภาษาไทยได้นะคะทุกครั้งที่เตยเข้าเนี่ยเตยยังไม่เคยเจอตมที่พูดไทยกับเตยแต่พออาจจะเป็นเพราะว่าเตยพูดภาษาอังกฤษกับเขาแต่เตยไม่มั่นใจว่าถ้าหากว่าเราไปพูดภาษาไทยกับเขาเนี่ยเขาจะ คุยภาษาไทยกับเราหรือเปล่านะคะเตยก็ไม่ชัวร์เตยก็ไม่พูดภาษาไทยกับเขาแต่เตยก็คิดว่าโอเคตมก็คือพูดไทยได้นะคะแต่ ถ้าหากว่าจะอธิบายภาษาไทยกับเขาเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะเรียกเราเข้าห้องเย็นไปก่อนแล้วก็ไปคุยภาษาไทยกันแบบอย่างหนักในนั้นแล้วก็ให้เราอธิบายทุกอย่างที่เราอยากจะอธิบายนะคะแล้วเขาก็อาจจะปล่อยเรามาน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าหากว่าสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะปล่อยออกมาเลยตั้งแต่ด่านแรกนะคะไม่ต้องเข้าห้องเย็นเลยก็เป็นไปได้ก็แนะนำว่าถ้าตอบเป็นภาษาอังกฤษได้เนี่ยก็คือจะดีมากนะคะถามว่าห้องเย็นน่ากลัวอย่างที่คิดไหมจริงๆความรู้สึกเตยตอนที่เข้าไปเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ให้เรายืนคุยกับเขาบางคนก็มีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็เขาถามอะไรมาเราก็ตอบ
แบบเขาไม่ได้จะแบบว่าใส่กุญแจมือเราหรือว่าบังคับเธอจะต้องพูดออกมาถ้าเธอไม่พูดออกมาฉันจะจับเธอเนี่ยคือไม่ใช่
เขาก็อาจจะถามแบบว่ามากี่วันนะ กลับวันไหนนะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะเอาเงินมากี่บาทนะเขาอาจจะถามประมาณนี้เพื่อแบบ คัดกรองมากยิ่งขึ้นแบบนี้เรื่องที่3ที่ควรเตรียมตัวนะคะคือการแต่งตัวการแต่งกายอะไรแบบนี้คือหลายๆคนนะมีถามมาหาเตยว่ามันมีผลไหมเรื่องของการแต่งตัวเตยขอตอบเลยว่ามันมีผลด้วยจะมาเที่ยวเกาหลีหน้าอะไรฤดูอะไรนะคะต้องแต่งตัวตามนั้นและถูกกาลเทศะนะคะถูกกาลเทศะในที่หมายถึงว่า ในสนามบินอ่ะมันก็ไม่ใช่สถานที่ที่เราจะแต่งตัวโป๊เปลือยได้ขนาดนั้นคือมันอาจจะโอเคโชว์นิดๆหน่อยๆคือมันไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าหากว่ามาแบบโชว์ตรงนี้โชว์ตรงนั้นก็อาจจะต้องเอาไว้ไปใส่ด้านนอกที่ไม่ใช่สนามบินคือเตยเข้าใจว่าคนไทยมันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าบ้านเรามันก็มีแต่หน้าร้อนเนอะมันก็ไม่ได้มีแบบหน้าหนาวหรือดูใบไม้ผลิหรือดูใบไม้ร่วงอะไรแบบนี้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องแต่งตัวแบบไหนให้เข้ากับบ้านเขาบางคนมาครั้งแรกเนอะก็ไม่เคยสัมผัสเลยว่าอากาศมันจะหนาวขนาดไหนเราจะต้องแต่งเบอร์ไหนอะไรแบบนี้นะคะก็พยายามต้องดู reference จากใน Google ดูนะคะว่าแบบหน้านี้มันควรจะแต่งตัวแบบไหนอะไรประมาณนี้การเตรียมตัวเรื่องที่4นะคะก็คือเรื่องมีพิรุธคือ คือจริงๆอันเนี้ยมันแก้ยากเหมือนกันนะเรื่องการมีพิรุธอะถามว่ามีพิรุธคือยังไงคือหนึ่งหลบตาเราจะแบบสมมติเขามาคุยกับเราเงี้ยแล้วเราหลบตานั่นคือมีพิรุธเราไม่สบตาเราไม่จริงใจอะเข้าใจไหมคือเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องหลบตาเราคือเธอมาทำอะไรผิดหรือเปล่ามันก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้ถ้าหากว่าเราพูดกุกกุกกักกักเนี่ยคือมีพิรุธแบบคือเข้ามาทำ มีพิรุธอย่างเงี้ยคือไม่ได้คือเราต้องมั่นใจกระฉับกระเฉงถึงว่าเราลงเครื่องตอนแบบตี 5ไทยเนาะก็7 โมงที่นี่อะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องยังตาเปิดอยู่ยังแบบรู้สึก พร้อมตอบแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็เรื่องการทักทายตม.นะคะมีหลายคนสงสัยว่าคือถ้าเราเดินเข้าไปหาเขาเนี่ยเขาต้องทักทายเราหรือเราต้องทักทายเขาถ้าเตยแนะนำเราต้องทักทายเขานะคะเราอาจจะแบบว่าไฮ แค่นั้นหรือเราอาจจะแบบอันยองอาเซโยก็ได้เหมือนกันแค่นั้นแต่ว่าไม่ต้องตกใจถ้าหากว่าเราเนี่ยเดินเข้าไปแล้วก็บอกแบบทักทายเขาแต่เขานิ่ง ก็ไม่ต้องตกใจนะคะมันก็แบบวัฒนธรรมบ้านเขาก็ไม่ค่อยจะพูดอะไรกันอยู่ละ การเตรียมตัวอย่างที่5นะคะก็คือลงเครื่องปุ๊บห้ามคุยกับคนแปลกหน้าอันนี้สำคัญมากมันเป็นความปลอดภัยของเราเองที่เราไม่ควรที่จะคุยกับคนแปลกหน้าอยู่แล้วเพราะเราก็ไม่รู้นะคะว่าคนแปลกหน้าคนนี้เนี่ยเขามาทำอะไรที่ประเทศเกาหลีเขาอาจจะมาเที่ยวแหละแต่เราจะมั่นใจได้ไงว่าเขาไม่ได้มาทำผิดกฎหมายถูกไหมการไม่คุยนั่นคือเป็นวิธีที่ดีที่สุดบางทีเขาแบบมายืมปากกาเราอะไรแบบนี้หรือแบบมาถามเรื่องเอกสารอะไรแบบเนี้ยเตยเข้าใจมันคือน้ำใจคนไทยแหละถ้าหากว่าเราช่วยได้เราก็อยากช่วยแต่ในกรณีนี้เนี่ยคือมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก่อนนะคะก็คือว่ามีคนมาขอยืมปากกาเนาะเราก็คุยกันในแถวตอนที่จะเดินเข้าไปหาตม.เนี่ยแหละเราก็คุยกันแล้วก็สรุปว่าคนนั้นน่ะเขาก็โดนจับได้ว่ามาทำงานผิดกฎหมายนะคะเขาก็คือตม.ก็มีสาวมาถึงเราแหละเพราะเรายืนอยู่ข้างหลังเขาเนาะเขาก็นึกว่าเราเป็นเพื่อนกับคนนั้นนะคะเพราะว่าคุยกันเนาะก็คนไทยอารมณ์คนไทยยืมปากกาเสร็จแล้วก็ขอบคุณมากนะคะโอ้แล้วมาแล้วก็คุยกันนะกลายเป็นว่าคนที่ให้ยืมปากกาก็เลยต้องมายืนยันตัวตนในห้องเย็นนะคะว่าเนี่ยมาเที่ยวจริงๆไม่ได้มาตามผิดกฎหมายแล้วไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยหลักๆก็มีแค่นี้นะคะถ้าว่าทำได้หมดทุกข้อเนี่ยเตยก็คิดว่า 70% เนี่ยขาซ้ายอยู่ในเกาหลีแล้วนะอีกขาขวาเนี่ยเดี๋ยวรอดุลยพินิจของตม.เป็นคนตัดสินใจอีกทีนึงแต่เตยคิดว่าไม่น่ามีอะไรเกินจากนี้แล้วค่ะจริงก็หวังว่าทุกคนนะคะที่ดูวิดีโอนี้เนี่ยจะผ่านตม.มาได้แบบสบายใจสบายอกสบายใจไม่มีเรื่องอะไรให้จิตตกถ้ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่าเป็นเพจใน Facebook ก็ได้นะคะชื่อเดียวกับ YouTube เลยอยากจะเมาส์อะไรอยากจะสอบถามอะไรก็ตามเนี่ยถามมาได้ตลอดเลยเตยจะตอบไหมคืออีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคนไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย